ความเดิมตอนที่แล้ว ดาวพฤหัสกำลังจะสารภาพในหายนะที่เขาก่อขึ้นเมื่อพันล้านปีที่แล้ว แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร ดวงอาทิตย์ก็สัมผัสได้ถึงผู้บุกรุกปริศนาที่เข้ามาในระบบสุริยะ
โอเค หันหลังกลับไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับแถบดาวเคราะห์น้อย
ฉันว่าดวงอาทิตย์กำลังจะใช้มัน เป็นเหมือนกับระบบป้องกันตัวนะ
ฮะ
น่าตกใจก็แถบดาวเคราะห์น้อยมันหมุนรอบดวงอาทิตย์อยู่แล้วเพราะนั้นก็ต้องมีผลจากแรงโน้มถ่วงของเขาสิ
เพื่อนดวงอาทิตย์เขาทรงพลังเกินไปนะ
ใช่ไม่บอกก็รู้
ดาวพฤหัส นั่นมัน
ใช่ เขากลับมา
ใครกลับมา
ดวงอาทิตย์พวกนั้นไม่ใช่ผู้บุกรุก ฉันคิดว่า มันมาแล้ว
ว้าว นายทำได้ยังไงเนี่ย
ต้องฝึกกันบ้างอย่าลืมว่าฉันทนอยู่ในสภาพไร้แรงโน้มถ่วงมาตั้งพันล้านปี
จริงดิแค่นั้นเองเหรอ
ยังไม่หมดฟังนะยิ่งเราเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เท่าไรแรงโน้มถ่วงก็จะยิ่งหนาขึ้น และนั่นทำให้ดาวเคราะห์เคลื่อนที่ได้เร็ว
งั้นเหรอ มันเลยทำให้ดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ได้เร็วใช่ไหม
ใช่แล้วก็หมายถึง ยิ่งใกล้ฉันฉันก็ยิ่งเร็ว
เย้ สนุกเป็นบ้าเลย
เฮ้ยไม่กลับมา
โปรเทียส
โอ้ ไม่
ยูโรป้า คุณช่วยผมไว้
นี่เธอคิดอะไรอยู่ โอ๊ย
<laughs> เรามาจบกันดีกว่าไอ้ผู้บุกรุก
ดวงอาทิตย์ยา
เฮ้ย เราต้องไปต่อ
เราต้องดูก่อนว่าเธอไหวไหม X ระวัง
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส
เอ็กซ์ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหลังผ่านมา 4.5 พันล้านปีก็เงียบไปสิขอคุยได้ไหมโอ้ฉันพูดแน่แต่ไม่ใช่กับแก พ
ไม่ต้องพูดพี่ใหญ่เรารู้
วกฟังฉันนะฉันอธิบายได้แกนิมิดยูโรป้า จะไม่ไปไง
ไปสิ
นี่ดวงอาทิตย์เกิดอะไรขึ้นกับแถบดาวเคราะห์น้อยอ่ะเห็นมันบึ้มบ้ามเมื่อกี้นี้
ใช่เมื่อกี้มันโคตรเจ๋ง
เดี๋ยวก็ได้รู้เอง ออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยขอโทษที่ต้องขัด
เรามีเรื่องจะประกาศเรามีตุ๊กตาใหม่ออกมาแล้ว
แล้วเราก็มีสินค้าอื่นๆของ solarballs วางขายเช่นหมวกนี่หรือเชิ้ตนี่หรือแก้วกาแฟใบนี้เอาและที่เราขายทั้งหมดทำด้วยวัสดุคุณภาพสุดๆเฮ้ยฉันอยากจะพูดอันนั้นมันจุดขายฉันเลยนะไม่เอานะฉันยังไม่พูดอะไรเลย โอเค
และที่สำคัญทุกการสนับสนุนของทุกคนล้วนมาช่วยงาน animation ของเราให้เราได้ทำวิดีโอแบบนี้ได้เช่นคุณที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ไง
เพราะงั้นอย่าลืมสนับสนุนร้านเราและรับชม solarballs กันด้วยนะและ นั่นแหละเจอกัน
ทำไมพวกเธอฉันบอกไปแล้วว่าอย่ากลับมาที่นี่อีกเดี๋ยว ดาวเคราะห์ X
ดาวเคราะห์อะไรนะ
เดี๋ยวดวงอาทิตย์รู้ด้วย
ไม่ใช่แค่ดวงอาทิตย์ที่รู้
นี่ดาวเสาร์นายเปลี่ยนไปจากรอบก่อนที่เราเจอกันนะ
X ฟังนะ ดาวพฤหัสกับฉัน
หุบปากความจริงกำลังจะเปิดโปงแล้วเพราะฉะนั้นนั่งดูอยู่เฉยๆไป
ดาวเคราะห์ X
เงี้ยไง ดวงอาทิตย์
แกกล้าดียังไงที่กลับมาที่นี่อีกทั้งที่แกทิ้งระบบสุริยะไปแล้ว
ฉัน
เดี๋ยวเราจัดการให้เอง
พวกเธอทั้งสามร่วมมือกันอย่างนั้นเหรออยากตายกันมากนักหรือไง
เราแค่อยากจะมาบอกความจริงกับนายดวงอาทิตย์
แล้วเรื่องอะไรล่ะ
ดาวเคราะห์ X ไม่ได้ทิ้งพวกนายไปเขาแค่ถูกโยนออกจากระบบสุริยะโดยดาวพฤหัส
เดี๋ยวฮะ
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
เป็นไปได้ยังไง
เรื่องโกหกแน่
คือกลับมาแล้วทำได้แค่นี้เองนั่นเหรอน่าสมเพช
จริงๆแล้ว เธอพูดถูก
ฮะ
ว่าไงนะเป็นไปได้ยังไง
นายเนี่ยนะ
ไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะสารภาพออกมา
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
ดวงอาทิตย์เดี๋ยวก่อนเขาไม่ใช่ดวงเดียวที่ผิด ฉันเองก็
ดาวเสาร์ หยุดสักที ใครๆก็รู้ว่านายพยายามจะเป็นเพื่อนที่ดีแต่ ไม่ต้องฝืนต่อแล้ว
ดาวพฤหัส
เดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนั่นมัน
แกนิมีดกับยูโรปา
ฮะฉันว่าเราไม่ต้องลำบากหาพวกเขาแล้วแหละ
โปรเทียส นายเป็นอะไรไหม
ไงไทรทันใช่นายต้องไม่เชื่อแน่ฉันเจอดาวเคราะห์ X และแกนิมีดกับยูโรปาฉันได้ผจญภัยที่ปลายขอบระบบสุริยะอีกและ
อะไรนะ
แต่ว่าเราคอยดูนี่ดีกว่า ฉันว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น
งั้นแปลว่า นายโกหกฉัน นายบอกว่าดาวเคราะห์ X ออกไปจากระบบสุริยะ
ฉันโยนเขาออกไป
ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันไม่ เขายังสารภาพมาไม่หมด แกต้องสารภาพสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ 4.5 พันล้านปีที่แล้ว
ต้องการจะสารภาพเรื่องอะไรกันแน่
เขาโยนฉันออกเพราะเขาอยากจะปิดปากฉัน
เดี๋ยวนั่นมันไม่จริงเลยนะ
ดาวเสาร์
จะปิดปากนายทำไมในเมื่อเขา
นายคิดจริงๆเหรอว่าดาวเคราะห์หินต่างๆมันจะชนกันเองหรือว่าออกจากระบบสุริยะไปดื้อๆได้งั้นน่ะ นั่นมันเรื่องโกหกดวงอาทิตย์เป็นเรื่องที่เขากูขึ้นเพื่อปิดการเปลี่ยนโคจรของเขาเอง
เปลี่ยนโคจร อะไรนะ
การหมุนของดาวพฤหัสเคยใกล้กับนายมากแต่เพราะว่าดาวเสาร์เคยเปลี่ยนการหมุนจนห่างจากนายและการทำแบบนั้นมันทำให้ดาวเคราะห์หินหลายดวงในระบบสุริยะเก่าชนกัน ไม่ก็ลอยเข้าไปในขีดจำกัดรอชของนายหรือชนใส่ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส นั่น เป็นเรื่องจริงเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ยไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลยอ่ะเรื่องจริงเหรอวะเนี่ย
อยากรู้บ้าง ไม่จะเข้าใจเลย
ไม่
ดาวพฤหัส ทำอะไร
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
ฉันบอกแล้วเหนือความคาดหมาย
นาย ได้ทำลายดาวเคราะห์หินพวกนั้นจนหมด และปิดบังฉันอีก และยังโยนดาวเคราะห์ X ออกไปและยังโกหกฉันซ้ำอีก
ใช่ ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงดวงอาทิตย์
ไม่ นายหลอกพวกเรามาตลอดเลยเหรอ นายทำงี้ได้ไงเนี่ย
เราไม่นึกเลยว่านายจะเป็นแบบนี้ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจาก
ขับไล่ฉัน ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไปเอง แต่ขอร้องให้ดาวเคราะห์ X อยู่แทนฉันและให้แกนิมิดกับยูโรปารวมทั้งดวงจันทร์ของฉันทั้งหมดอยู่กับเขาที
ยังมีหน้ามาขอร้องทั้งที่ก่อเรื่องอะไรเอาไว้อีกอย่างนั้นเหรอ
เพื่อความเป็นธรรมดวงอาทิตย์แกนิมีดกับยูโรปาอาจมีพฤติกรรมที่ไม่ดีมาจากการสั่งสอนแย่ๆของดาวพฤหัสฉันว่าถ้าพวกเขาหมุนรอบตัวฉันพวกเขาจะต้องดีขึ้นแน่
ได้ ทั้งสองดาวกลับมาได้
ก่อนฉันไปฉันขอ
ไม่ ออกไปซะดาวพฤหัส ฉันไม่อยากเห็นหน้านาย พวกเราก็ไม่อยากเห็น
โอเค ฉันไปก่อน ฉันขอโทษ
เราทำสิ่งที่ต้องทำแล้ว ใช่ไหม
ใช่ นี่ดีที่สุดแล้ว
ลาก่อนดาวพฤหัส
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร